สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเจริญตา จันทร์เปรม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่ง โรงเรียนวัดดอนทอง สุวัณณศรี ตัณฑิกุล ราษฎร์ศึกษาลัย
ได้ดำเนินจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวทางปรัชญาการศึกษาปฐมวัย เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะการคิด ทักษะชีวิต ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียน จึงได้ริเริ่มจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียน โดยใช้รูปแบบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ที่เน้นความสามารถทางพหุปัญญา ตามแนวคิดของการ์ดเนอร์ ด้วยนวัตกรรมสาธิตโมเดล นวัตกรรมสาธิตโมเดล มีกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง Sketch นักเรียนฝึกการสังเกต การแสวงหาความรู้ สอง Activity Based Learning นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมผ่านการนำความรู้มาต่อยอดการเรียนรู้ใหม่ ด้วยการลงมือปฏิบัติกิจกรรม แสดงความสามารถทางการคิด และการทำงานอย่างมีขั้นตอน ผ่านการนำเสนอผลงานในการแสวงหาความรู้ สาม เทคโนโลยี นักเรียนสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิม สู่ความรู้ใหม่ใน สี่ Intelligence นักเรียนได้เรียนรู้ตามแนวคิดของการ์ดเนอร์ ความสามารถทางปัญญาด้านตรรกศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในการวางแผนขยะ การคาดคะเนเปรียบเทียบ การเพิ่ม การลดปริมาณขยะ การใช้ทักษะการคิดเชื่อมโยง การใช้ถุงนมหรือกล่องนม แทนการวาดภาพ เพื่อสร้างผลงานทางศิลปะ โดยใช้รูปวงกลม วงรี สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ในการสร้างผลงานทางศิลปะอย่าง ห้า Social Presentation นักเรียนมีความรู้ในการแสวงหาความรู้ ระดมความคิดสร้างทักษะชีวิตจากการดำเนินกิจกรรมสาธิตโมเดลภายในห้องเรียน นักเรียนได้สำรวจสภาพบรรยากาศ พบเห็นขวดน้ำ ถุงนม และกล่องนม ทิ้งรวมกันในถังขยะ นักเรียนจึงมีความสนใจที่จะลดปริมาณขยะด้วยการศึกษาแหล่งเรียนรู้จากข้อมูลแหล่งต่างๆ เช่น การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต จากห้องสมุดโรงเรียน และสอบถามจากผู้ปกครอง แล้วนำความรู้มาแลกเปลี่ยนร่วมกัน จนเกิดแนวคิดในการหาวิธีการคัดแยก และเรียนรู้ด้วยการนำขยะที่คัดแยกแล้วมาปรับประยุกต์ในกิจกรรมการเรียนรู้ ปลูกฝังแนวคิดพื้นฐานในการเรียนรู้และดูแลสภาพแวดล้อมร่วมกัน พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการปรับสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนสู่ต้นแบบที่ดีของสถานศึกษา โดยนำรูปแบบของนวัตกรรมสาธิตโมเดล ไปใช้กับเพื่อนต่างห้องเรียน เพื่อลดปริมาณขยะ สร้างนักคิดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไปใช้ในสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ในการสร้างผลงานศิลปะสร้างสรรค์ ผ่านรูปเรขาคณิต และเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงให้เพื่อนในสายชั้นอนุบาล สอง ด้านครูผู้สอนมีนวัตกรรม กิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในห้องเรียนด้านการลดปริมาณขยะ เพื่อสร้างฐานความรู้ ของนักเรียนสู่ความยั่งยืนในสถานศึกษา และมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง เกียรติบัตรการได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับเหรียญทอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สอง การได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ด้านครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดระดับเหรียญทองระดับชาติ สาม การได้รับเกียรติบัตรทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สี่ การได้รับเกียรติบัตรผลงานระดับดี ประเภทบทความใต้โครงการ โอเบก Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดีมีความสุข การได้รับการศึกษาดูงาน รูปแบบการสอนสาธิตโมเดล จากหน่วยงานของโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทราและการศึกษาดูงานจาก Play and Learn อี ดี ดี ซี เทมปลูประเทศภูฏาน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาธิตโมเดล เริ่มต้นจากการเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรู้ร่วมกัน ฝึกทักษะในด้านการเป็นผู้นำ การคิด การสังเกต และลงมือปฏิบัติ รวมถึงการทำงานเป็นทีม โดยเน้นการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นการเรียนรู้ สร้างความพร้อมเพิ่มศักยภาพให้นักเรียนเกิดการคิดตามความสามารถแห่งปัญญา เพิ่มพูนองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างทักษะพื้นฐานที่ยั่งยืนอย่างสมดุลรอบด้านตามวิถีการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด